มาครับ อย่าเข้าในสนามนะครับ ไปอยู่ที่ไหนมาวะ พูดไปแล้วครับ หย่อนลงมาแล้วครับ ดึงเหลี่ยมลงมาโอ้โห ใครขุดไว้วะเนี่ยเป๊ะพอดีเลย แล้วมันต้องสะบัดแบบนี้พอดีเลย แล้วก็ลงมาเอียงแบบนี้พอดีเลยล้อซุกแบบนี้เลยโอ้โหใช่เลย จะเอาน้ำตาจ่าโทของเพื่อนกันมาใช้เดี๋ยวมันก็ว่า เลยเอาแบบนี้เราวะ โอ้โหซุกเป๊ะเป๊ะเลย ไหวครับเล่นเกมไวช่วงล่างแกบิดดีนะฮะ ช่วงล่างแกไม่ลอยเวลาบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ลงโอ้โหเป๊ะเลยฮะ บิดเหมือนบิดเกลียวบิดผ้าเลยฮะรถคันนี้ ทำช่วงล่างดี ผอมแห้งแต่แรงดีครับไอคนนี้ มาครับเตรียม เก็บป้าย8ครับผ่าน9กระโดดมาแล้ว
ไปบอกด้วยไปบอกด้วยไปบอกด้วย
เดี๋ยว ดันครับพอหย่อนนี่เดินเขาเร่งยาวเลยครับ
เดี๋ยวต้องมาดูครับเขาจะบิดรถยังไงฮะ
บิดคว่ำครับบิดอย่างนี้บิดคว่ำครับถ้าเหลี่ยมนี้คว่ำครับ ยิ่งเยอะยิ่งคว่ำครับ ผิดเหลี่ยมไปนิดนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับโอ้โหอย่างนี้เชื่อเลยครับ นี่แหละที่ยุทธอย่างนี้ที่ผมอยากได้ โอ้โห ดูป๋าด้วยเว้ยดูคนขับด้วย ดูคนขับด้วยเว้ย
เอาแล้วมันคือเกมครับ
เหลืออีก3 นาทีครับ เอ้ยรอดไว้รอดไว้รอดเลย เอาแล้วเกมได้เว้ยเฮ้ยโอ้ยอย่าดูถูกป๋ากูนะเว้ย อายุจะเยอะแต่โอ้ยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาด้วย เอาละครับขึ้นได้แล้วครับป๋าเสิร์ชครับมันคือเกมนะครับป๋าเสิร์ชคะแนนตามๆกันไม่นี่ขึ้นหัวแน่ มีบวกนะครับ มีบวกนะครับ มีบวกหนึ่งนะครับเชือกหลุดเข้าไปในโลแล้วครับ ไปดูนะ เชือกหลุดเข้าโลนะครับบวกหนึ่ง